เป็นอะไรจ้าหนุ่มน้อย หืม ดูทำหน้า
หลักสำคัญคือจะต้องทำให้ชั้นล่างมีขนาด
เป็นอะไรจ๊ะ
และในแต่ละชั้นก็มีขนาดที่ลดหลั่นกันขึ้นไป ตามรูปสูตรที่เรียกว่า
เอาอะไรหรอกมาใกล้เลยล่ะใกล้เอาอะไร
เจาะรูตรงกลาง
หืม
เพื่อเสียบเข้ากับ
ดูทำหน้าดูทำหน้า อือหืออือหือ รอบตัวว่างเปล่าเหมือนเดิมไม่มีใครเล่นด้วย ว่างเปล่าเหมือนเดิมเลยไม่มีใครเล่นกับข้าวเจ้า ดูทำหน้าดูทำหน้าสิ หืม เครียดเลยเครียดเลยไม่มีใครเล่นกับข้าวเจ้า ก็ข้าวเจ้าอะแกล้งน้องหมดน่ะแล้วใครเราจะเล่นด้วยไม่ยอมปรับปรุงตัวสักทีอะหืไม่ยอมปรับปรุงตัวสักทีอะข้าวเจ้าอะ หื หื จะให้แต่แม่ช่วยแม่ช่วยไม่ได้อะ ข้าวเจ้าต้องช่วยตัวเอง แม่ช่วยไม่ได้ ข้าวเจ้าต้องช่วยตัวเองครับ โอ้โหดูสายตาโอ้โหเศร้าเลย ลูกฉันไม่มีใครเล่นด้วย โถ น่าสงสารจัง เนอะมาแล้วเขาสวยมาแล้วสวยมาเล่นกับหนูแล้วสวยมาเล่นกับหนูแล้ว ข้าวเจ้าสวยมาแล้วลูก นี่เขาสวยมาเล่นกับพี่ข้าวเจ้า พี่ข้าวเจ้าครับเขาสวยมาเล่นด้วยแล้ว เขาสวยมาเล่นด้วยแล้วนี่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  เขาสวยมาเล่นด้วยแล้วไปเล่นกับข้าวสวยไปลูกไป ไป เล่นกับข้าวสวยนะ โอ้ยยังเศร้าอยู่ ยังเศร้าอยู่ ไปเล่นกับข้าวสวยลูก